ยินดีด้วยนะคะกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรอายุแรกเกิดจนถึง หก ปีนะคะพรุ่งนี้นะคะเตรียมรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดทางคลังนะคะอนุมัติจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่มีการเลื่อนจ่ายมาตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนนะคะเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามทางช่องและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องด้วยนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะครม.อนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในการจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปดล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาทเพื่อเป็นเงินอุดหนุนให้ครอบครัวเด็กแรกเกิดนะคะที่มีสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะคาดว่าครอบครัวเด็กแรกเกิดผู้มีสิทธิ์จำนวน สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คนจะได้รับเงินอุดหนุนภายในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้นะคะก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะหลังจากที่เลื่อนจ่ายมาเป็นเวลา สิบ วันนะคะ
กำลังจะเซ็นเอกสารด่วนนะครับเป็นวาระจรเข้าในเป็นหนึ่งในวาระเพื่อพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องเงินอุดหนุนนะครับเด็กแรกเกิดจนถึงหกปีนะครับเดือนละหกร้อยบาทซึ่งวันนี้ผมก็ได้กำชับทางท่านปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับให้เร่งประสานงานไม่ว่าจะเป็นทางสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีทางกรมบัญชีกลางและทางสำนักงบนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับเพราะว่าการเร่งมือจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เป็นต้นไปนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นจะเป็นหัวใจที่จะทำให้เงินหกร้อยบาทนั้นเข้าถึงกระเป๋าของพี่น้องประชาชนนะครับ สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่ารายนะครับในวันจันทร์ที่ สิบแปด นี้นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องกราบขออภัยนะครับที่ทำให้ล่าช้าไปเกือบสิบวันนะครับเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆที่เกิดจากการเปลี่ยนผ่านของคณะรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เนื่องจากว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนผ่านของคณะรัฐมนตรีก็ทำให้มีการอนุมัติแล้วก็โอนถ่ายเงินได้ตามกำหนดการที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ในปีหน้าผมก็ได้ย้ำกำชับนะครับให้กับทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับให้เร่งดูเรื่องงบประมาณเพื่อที่จะได้ไม่มีความล่าช้าเกิดขึ้นแบบนี้อีกนะครับดังนั้นวันนี้เองเดี๋ยวพอบ่ายนี้นะครับเชื่อว่ามติครม.จะออกแล้วก็จะขอให้ทางสำนักเลขาครม.รีบส่งเรื่องไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็ทุกฝ่ายก็จะเริ่มดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
ใช่ครับก่อนหน้านี้คือเราได้อธิบายแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝ่ายค้านก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอภิปรายนโยบายมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อเป็นเรื่องปกติที่ที่ฝ่ายค้านจะต้องหยิบยกขึ้นมาเป็นความเป็นห่วงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางฝ่ายค้านนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเราให้ความสำคัญกับคนทุกวัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็กแรกเกิดเพราะว่าวันนี้อัตราเด็กแรกเกิดในประเทศไทยนั้นยังค่อนข้างต่ำอยู่นะครับเราต้องการให้มีอัตราเด็กแรกเกิดเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการดูแลเด็กแรกเกิดจนถึงหกปีเป็นหัวใจที่สำคัญนะครับนอกจากเด็กแรกเกิดแล้ววัยสูงอายุนะครับเราก็ให้ความสำคัญเช่นกันเพราะว่าวันนี้ประเทศไทยของเรามีอัตราผู้สูงอายุเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบนะครับดังนั้นทั้งเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุนะครับเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้พิการนะครับทุกเพศทุกสถานะนะครับ
แล้วผู้สูงอายุนี่คือยังยังเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
ณวันนี้ยังเหมือนเดิมที่บอกว่าวันนี้ยังเหมือนเดิมไม่ได้แปลว่าในอนาคตจะลดลงนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสอย่างเมื่อวานนี้ที่มีทาง ทางสมาชิกจากพรรคก้าวไกลนะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สามพัน บาทได้หรือไม่นั้นต้องเรียนว่าถ้าหากว่าขึ้นเป็นตามสเต็ปนะครับก็คงจะต้องดูให้มันมีสัดส่วนเป็นไปได้กับรายได้ของงบประมาณประเทศนะครับเพราะว่าในถ้าหากว่าขึ้นถึง สามพัน บาทต่อรายนั้นภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เราจะต้องใช้เงินงบประมาณกว่า สองแสน ล้านบาทในการที่จะสนับสนุนงบผู้สูงอายุในประเทศไทยทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยเราใช้อยู่ประมาณแสนกว่าล้านนะครับ
การจ่ายเงินนะคะก็จะเป็นการจ่ายอัตราเดิม หกร้อย บาทต่อเดือน เด็กนะคะที่เกิดในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนนี้จะไม่ได้รับเงินแล้วนะคะ และเด็กที่เกิดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนนี้จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเป็นเดือนสุดท้ายนั่นเองนะคะ และเงินอุดหนุนเด็กนะคะในเดือนต่อไปก็จะโอนวันที่ สิบ ของทุกเดือนเช่นเดิมนะคะ แต่ถ้าหากเดือนไหนตรงกับวันหยุดราชการก็จะมีการโอนจ่ายในวันทำการแทนนะคะ แล้วก็มาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเบี้ยเพิ่มเติมของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีการโอนจ่ายให้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา แล้วยังมีหลายท่านมากเลยนะคะ ที่บอกว่าไปเช็คแล้วเงินยังไม่เข้า สาเหตุหลักๆนะคะ เกิดจากอะไรนะคะ ก็คือว่าบางท่านบอกว่าทำตามขั้นตอนทำตามเงื่อนไขที่ทางรัฐแจ้งมาแล้วแต่เงินยังไม่เข้านะคะ เรามาทบทวนกันใหม่ แล้วก็มาฟังสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ว่าที่เงินไม่เข้าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ กลับไปย้อนดูตามนี้นะคะ ว่าเราทำขั้นตอน เราทำเงื่อนไขถูกต้องครบจริงๆแล้วหรือไม่นะคะ เบี้ยเพิ่มเติมผู้สูงอายุนะคะ ก็จะให้สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นะคะ ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะ ในการที่เราไปซื้อสินค้าร้านธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ เราจะใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนนะคะ แต่ทีนี้เบี้ยเพิ่มเติมนะคะของผู้สูงอายุ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้รอบใหม่นะคะ เขาจะโอนเงินให้นะคะ ผ่านเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักของเรานะคะ ไปเข้าบัญชีธนาคาร ที่คุณพ่อคุณแม่ได้เปิดบัญชีธนาคารแล้วผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชนไว้นะคะ บางท่านก็บอกว่าก็ผูกพร้อมเพย์แล้วเรียบร้อยทำไมยังไม่เข้านะคะ ผูกพร้อมเพย์ย้ำอีกครั้งว่าจะต้องผูกกับเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นถ้าใครผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์ อันนี้ให้ไปแจ้งที่ธนาคารเพื่อที่จะขอเปลี่ยนมาเป็นผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ยังมีหลายคำถามนะคะ ก็บอกว่าก็ไปทำแล้วผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชนแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็ได้ใช้แล้ว ทำไมเงินยังไม่เข้า ต้องย้อนกลับไปดูอีกว่าบัญชีพร้อมเพย์ที่เราผูกไว้มีการเคลื่อนไหวของบัญชีหรือไม่ บัญชีถูกปิดบัญชีถูกอายัดหรือไม่ ในกรณีนี้นะคะ บัญชีที่จะถูกปิดถูกอายัดหรือว่าไม่มีการเคลื่อนไหวก็คือว่าบัญชีนี้เปิดทิ้งไว้โดยที่ไม่มีเงินเข้าเงินออก ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย บัญชีนั้นก็อาจจะโดนปิดไปได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็จะต้องไปเช็คตรงนี้ด้วยนะคะ เช็คง่ายๆนะคะ ถ้ามีลูกมีหลานอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ก็ให้โหลดแอปเป๋าตังเข้ามานะคะโหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store นะคะ ได้ทั้งระบบ Android หรือ iOS เลยนะคะ โหลดเข้ามาแล้วก็เข้าไปในแอปเป๋าตังนะคะ เข้าไปดูนะคะว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหนนะคะ และบางท่านมีสมุดบัญชีหลายธนาคารนะคะ อาจจะจำไม่ได้ว่าเราผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหน ทางที่ดีเช็คให้มั่นใจนะคะ หรือง่ายๆเลยนะคะ ถ้าทำทุกขั้นตอนแล้วแต่ยังไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถือสมุดบัญชีธนาคารที่ท่านมั่นใจว่าได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชนไว้นะคะ ไปที่ธนาคารนั้นนะคะ แล้วให้เจ้าหน้าที่ที่ธนาคารเช็คให้เลยว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับบัญชีธนาคารนี้กันแน่ เราจะได้แก้ไขตรงจุดนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เนื่องจากว่ามีการเปิดให้ยืนยันตัวตนในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่เดือนเมษายนของปีนี้นะคะ คือมันจะมีเวลาเพื่อที่จะให้เราไปยืนยันตัวตนอยู่นะคะ บางท่านก็ยังไม่มีเวลาในการไปยืนยันตัวตน อันนั้นก็จะยังไม่ได้สิทธิ์เงินตรงนี้นะคะ ท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน แล้วทำการผูกพร้อมเพย์กับสมุดบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เงินจำนวนนี้ถึงจะโอนให้นะคะ และเงินจำนวนนี้จะได้ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุของผู้สูงอายุ วันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะ ใครที่เคยใช้ในรอบของใบเก่าปีเก่า อันนี้ไม่มีสิทธิ์ได้นะคะ เขาจะให้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นประจำทุกๆเดือนอยู่แล้ว ก็จะไม่ได้เงินจำนวนนี้นะคะ เงินจำนวนนี้เป็นเงินเบี้ยเพิ่มเติมของผู้สูงอายุนะคะ ที่มีรายได้น้อย และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชน เพียงแค่เขาไม่ได้โอนเข้าบัตรประชาชนนะคะ เราจะต้องไปเช็คที่สมุดบัญชีธนาคาร ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ก็สามารถเอา เอ ที เอ็ม ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ นั่นคืออีกหนึ่งวิธีการเช็ค และไม่งั้นนะคะ ถ้าไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เราก็เอาสมุดบัญชีธนาคารไปที่ธนาคารนั้นที่เราเปิดบัญชีไว้นั่นเองนะคะ ใครที่ทำครบขั้นตอนทุกอย่างแล้ว แต่เงินยังไม่เข้า ยังไม่ต้องตกใจนะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้ทำทุกขั้นตอนก็ให้ทำนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ และทางคลังจะมีการโอนเงินเข้าอีกครั้งในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ แล้วก็ยังมีคนถามว่าแล้วทำไมไม่ช่วยผู้พิการนะคะ ของผู้พิการนะคะจะมีการโอนเบี้ยเพิ่มเติมของผู้พิการในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวทางช่องจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ข่าวสารนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพจไทยคู่ฟ้านะคะ แล้วก็ช่อง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะคะ ที่ได้อัปเดตข่าวสารไว้นะคะ และทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆนั้นมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามทางช่องไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ